นะครับคลิปสองนะครับตอนนี้นะครับก็เวลา สี่ทุ่มแล้วนะครับสี่ทุ่มนิดๆแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงหมู่บ้านห้วยหกนะครับหมู่บ้านห้วยหก ตำบล บ้านอ้อนนะครับอำเภองาวจังหวัด ลำปางนะครับซึ่งระยะทางนะครับจาก ตรงแยกนะครับตรงขึ้นมาที่หมู่บ้านนะครับ ทาง ต่อหลิวนะครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่นะครับหมู่บ้านนะครับตรงนี้นะครับก็โอ้โหถนนนะครับโหดมากนะเห็นไหมครับจุดนี้ถ้าหากทุกท่านได้เห็นที่ผมได้ลงรูปนะครับช่วงหน้าฝนนะเด็กนักเรียนอยู่บนรถนะครับซึ่งจมเลยนะครับล้อจมเลยนะครับตรงนี้นะครับทางลำบากจริงๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ระยะทางนะครับก็ประมาณสิบสองโลนะครับจากตรงตรงข้างล่างนะสิบสองถึงสิบสามโลนะครับซึ่งอยากจะบอกนะครับว่าถนนเส้นนี้นะครับถ้าผลักดันแล้วก็ช่วยกัน ทำให้สำเร็จเนี่ย ประชาชนที่ได้ใช้ประโยชน์นะครับไม่ใช่แค่หมู่บ้านห้วยหกและหมู่บ้านแม่แก้นะครับซึ่งอาจจะมีอีกสองหมู่บ้านนะครับรวมแล้วสี่หมู่บ้านนะครับที่จะได้ใช้ประโยชน์นะครับกับถนนเส้นนี้นะครับซึ่งมีไฟฟ้าถึงแล้วนะครับทุกท่านเห็นไหมครับเสาไฟฟ้าอ่าอยู่มาเข้ามาแล้วนะครับ แต่ทางนะครับตอนนี้ครับลำบากตอนนี้พวกเราอย่างที่บอกนะครับเดินทางออกจากน่านมาตอนหกโมงนะครับตอนนี้เรายังไม่ถึงเป้าหมายปลายทางนะครับซึ่ง เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะจริงๆแล้วอย่างกอกอตะหรือพี่ตะเองเขาก็มีธุรกิจส่วนตัวนะครับแต่ว่าผมเมื่อก็คุยกับพี่ตะเสมอว่าเราจะทำการค้าขายหรือจะทำอะไรก็ได้จะทำอาชีพทำอะไรก็ได้แต่เราจำเป็นต้องคิดถึงนะครับความเป็นไปของบ้านเมืองแล้วก็บ้านเกิดหรือแม้กระทั่งใน ชุมชนชาติพันธุ์นะครับกำเนิดของเรานะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ พี่ตาเองก็มีความ เขาเรียกยินดีแล้วก็มาเสียสละนะครับมามาเขาเรียกว่า ใช้รถของตนเองนะครับ พร้อมกับน้ำมันรถนะครับซึ่งผมอย่างที่ผมเรียนใน Facebook นะครับว่าผมเป็นคนที่มีแต่ความตั้งใจแล้วก็มีความรู้ที่เล็กๆน้อยๆนะครับกับประสบการณ์ที่ผมได้สู้เรื่องนี้มานะครับมามาเป็นต้นทุนนะครับร่วมกับทุกๆท่านนะครับที่เขามีต้นทุนอยู่แล้วนะครับซึ่งท่านใดมีต้นทุนอะไรเราก็มามาร่วมกันเติมเต็มร่วมกันนะครับแล้วก็ช่วยกัน แก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับซึ่งจะให้ผมคนเดียวในการผลักดันผลักดันเนี่ย มันไม่สามารถจะทำสำเร็จได้ดังนั้นผมถึงบอกว่าต้องเกิดจากพลังร่วมของทุกภาคส่วนนะครับซึ่งเบื้องต้นนี้เราเน้นการมีส่วนร่วมจากภายในตั้งแต่ระดับผู้นำชุมชนจนถึงคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วก็ภายในชุมชนนะครับซึ่งเกิดจากความประสงค์ความต้องการของภายในที่ติดต่อเข้ามานะครับ อย่างกลุ่มคนดอยนะครับปิดทองหลังพระนะครับซึ่งเป็นกลุ่ม ที่เราตั้งขึ้นมาที่ตั้งใจที่จะนำหลักคิดของพ่อหลวงรเก้านะครับในการนำมาขับเคลื่อนนะครับซึ่ง ตอนนี้ยังไม่ถึง บ้านเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่สัญญาณไม่มีนะครับ สัญญาณโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้จุดนี้ยังไม่มีนะครับ ก็ผมก็จะเก็บบรรยากาศไว้นะครับ อ่า ให้กับทุกท่าน อ่า เมื่อกี้ตอน เนี่ยครับ เราก็เห็นถนนหนทางนะครับ อ่า ร่วมกันนะครับ ขอให้คนรุ่นใหม่นะครับ ในชุมชนที่เขาร่วมต่อสู้ในถนนนะครับ รวมถึงคนผู้นำและคนรุ่น ก่อนๆนะครับคนรุ่นเก่านะครับ เราต้องถึงเวลาที่เราจะต้อง ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ไม่โจมตีกันและกันไม่ไม่โทษ กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ ทำให้ชุมชนเราหรือถนนเรามีสถานภาพนะครับดำเนินมาอย่าง สี่ห้าสิบปีหกสิบปีนะครับบางหมู่บ้านก็เป็นร้อยปีอย่างเงี้ยครับ ก็อันเนี้ยถึงเวลาที่เรา มองเขาเรียกก้าวข้ามตรงจุดนั้น แล้วก็มาร่วมพลังร่วมใจกันในการที่จะขับเคลื่อนตรงนี้ร่วมกันนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ ง่วงไม่ได้นะครับ เพราะว่าทางมัน ถนนดินลูกรังดูจากโทรศัพท์นะครับ ทุกท่านชมแล้วอย่าอย่าอย่าปวดหัวนะครับ อันนี้มันใส่ไปใส่มาขนาดนั่งรถสี่ประตูนะครับครับ สวัสดีครับ